สวัสดีครับผมสมยศไก่ดำภูพานครับผม วันนี้ก็จะพามาดูน้องกระต่าย วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ คือ ไอ้ตัวนี้นะครับผมมันผสมมาที่18เดือนกุมภาครับผมคราวนี้นะจากการสังเกตนะครับ มันจะคลอดหลังกำหนด มาประมาณสัก1วันนะครับ สังเกตมาหลายตัวแล้วล่ะครับผมถ้าตัวไหน ลูกในท้อง3ตัว4ตัวมันจะเกิดช้าไปนิดนึงนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ลูกเขาเนี่ยจะตัวโตมากนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมลูกเขาตัวโตขนาดไหนนะครับ นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกนะครับว่าตัวโตไหมนะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็ คลอดมาแล้วนะครับ3วันนะครับ23 24 25 26นะครับ นี่ครับ ได้ลูกเพียง3ตัวนะครับ พ่อเป็นภูพาน1นะครับผมใส่พ่อดำนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวโตไหมครับนี่ครับ3วันครับดู3วัน <laughs> นี่ครับเห็นไหมฮะ อายุ3วันนะครับตัวโตมากนะครับ น้ำนมเยอะนะครับอิ่มนะครับ2นี่ตัวที่2นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เขาได้ลูกน้อยนะครับตัวนี้ประวัติก็ประมาณคอกก่อนก็อยู่ที่6ตัวนะครับ คอกนี้ได้3นะครับ นะครับ ก็จะมีหญ้าสดให้กินนะครับ ไม่ถึงกับสดมากนะครับผึ่งแดดไว้ประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับแล้วเขาก็ให้กินนะครับผม นะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวพ่อพันธุ์นะครับ นะครับนี่คือตัวพ่อพันธุ์ ที่อยู่ในฟาร์มนะครับ พ่อพันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มตอนนี้มีอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้อายุประมาณสัก1ปีกว่านะครับไม่มีเบอร์นะครับ แต่รุ่นแรกๆเนี่ยจะไม่มีเบอร์กันนะครับ นี่ครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นภูพาน1นะครับสีดำเลย เห็นไหมครับ ไม่กล้ากระโดดนะครับ แต่ก็มันหาทางลงครับตอนนี้ นะครับผม เนี่ยลงมาแล้วฮะ ไปแล้วนะครับอันนี้ผมเลี้ยงบนพื้นนะครับ ปล่อยแล้วครับไม่มีกรงครับ นี่ครับผมเลี้ยงบนพื้นเลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยว อันนี้เป็นคอกนะครับ ผมเลี้ยงบน พื้นดินเลยนะครับ สังเกตนะครับ ขุดนะครับตอนนี้ฤดูร้อนนะครับ เลยปล่อยให้เขาขุดนะครับผม ตัวนี้จะเห็นว่าผมใส่ตะข่ายครับตะข่ายเพื่อกันมันขุดเวลากลางคืนนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปไหนละ มาแล้วครับมาแล้วเห็นละ นี่ครับก็จะอยู่แอบอยู่นะครับผมก็เห็นไหมครับ มาแล้ว นะครับ ก็ นี่ครับผม สำหรับวันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนนะครับ